ตอนสมัครอะค่ะเราต้องใช้เอกสารอะไรบ้างในการสมัครทุนคะอันนี้คร่าว
ตอนผมสมัครก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับก็แค่แบบทำสคริปต์
ๆอืม
ตอนปริญญาตรี
อืม
แล้วก็ซึ่งจริงๆคือส่วนใหญ่มันคือการกรอกข้อมูลลงไป
โอเค
หลักฐานมันไม่ได้เยอะครับ
อืม
ก็แต่ว่า
ก็น่าจะ
essay มันเยอะ
อืม essay ประมาณเท่าไหร่ได้คะนั้น
essay คือผมอะเอาผมมาก๊อป ก๊อปคำถามมาออกมาเขียนข้างนอก เพราะว่ามันมันคือพอระบบอ่ะระบบขอโทษ
อืม
<laughs> ระบบมันเปิดปุ๊บ ก็คือเราจะมีเวลาหนึ่งเดือนอ่ะพอระบบเปิดปุ๊บผมก็ไปก๊อปคำถามออกมาคือตอนนั้นผมไม่รู้คำถามก่อนด้วยซ้ำเพราะว่าเพราะว่าไม่ไม่เคยไม่เคยแบบมี insight อะไรมาก่อนก็มันก็มีเวลาเดือนเดียวก็ก็ก๊อปคำถามออกมาก็เขียนประมาณที่เป็นที่เขียนก็คือประมาณห้าหน้า
อืม อืม
ห้าหน้าแต่ว่าไอ้ตรงคำถามอะเขาจะ limit เป็น character เขาไม่ได้ limit เป็น word เขา limit เป็น character ก็คือ
อืม
เป็นตัวตัวหนังสือครับมันมันเลยกลายเป็นว่าไอเอกสารหลักฐานที่จะใช้อะมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรมันยุ่งยากไอ้ตรงใบสมัครอะเพราะว่ามันกรอกเยอะ
อืมอืม อันอันนั้นจะเป็นปีก่อนหน้าแล้วของปีปัจจุบันล่ะคะภายใต้มีเขามีอะไรเพิ่มเติมไปจากพี่ณัฐไหมคะ ทั้งในส่วนเอกสารและเนื้อหาที่เราต้องเขียนนะคะพี่ณัฐประมาณห้าหน้า ของพวกเราเป็นยังไงกันบ้างคะ
อ่าอย่างของพายก็อย่างเอกสารก็ไม่ต่างกับของพี่นัทค่ะมีเหมือนทรานสคริปต์แล้วก็เหมือนกับใบปริญญาอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งก็เป็นหลักฐานที่เรามีอยู่แล้วไม่ได้ต้องไปขอเพิ่มอะนะคะส่วนอ่าคำถามเนี่ยเอ่อพายไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้ทำวิธีพี่นัทก็คือแบบไม่ได้ก๊อปคำถามออกมาเขียนข้างนอกค่ะคือพายกรอกไปในระบบเลยแต่ว่าที่พายจำได้เนี่ยเขาจะแบ่งออกมาเป็นประมาณ หกถึงเจ็ด part อะค่ะก็อย่างบาง part จะเป็น part ข้อมูลส่วนตัวเราที่ก็แค่กรอกข้อมูลอะค่ะ ส่วน part คำถามเนี่ยก็จะเยอะหน่อยประมาณ สี่ถึงห้า part จาก เจ็ด part โดยประมาณนะนะคะ ก็แต่ละ part ก็มีเหมือนกันเลยก็คือจะมีการจำกัด character ตัวอักษรนะคะว่าไม่เกิน ห้าร้อย คำไม่เกิน เจ็ดร้อย คำในบาง part นะคะดังนั้นเนี่ยความยากของมันคือเราต้องสรุปไอเดียให้กระชับแต่ชัดเจนด้วยค่ะเพราะว่าพอลองมาเขียนจริงๆอ่ะบางทีเราติดพูดเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยติดอธิบายอะค่ะอย่าง save ตัวอย่างบางส่วนที่เป็นตัวอย่างเนี่ยเราก็อาจจะยังไม่ได้ใส่แต่เดี๋ยวเราไปพูดใน part สัมภาษณ์ค่ะเพื่อยกตัวอย่างให้กรรมการทุนเนี่ยเขาเห็นชัดเจนขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
ราคาเป็นยังไงมั่งคล้ายๆกับของพี่พายพี่ณัฐไหม
คล้ายๆเลยค่ะแต่ว่าต้าจะใช้วิธีเดียวกับพี่ณัฐก็คือ เหมือนเอา essay ออกมาเขียนข้างนอกอะค่ะแล้วก็ปรับให้มันเป็นภาษาที่แบบสวยที่สุดแล้วก็เรียบเรียงเนื้อหาให้กระชับที่สุดอะค่ะจำได้ว่า essay มีเยอะอยู่ <laughs> มีมีหลายหัวข้ออยู่ค่ะแต่ว่าเน้นแบบ leadership management แล้วก็ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ส่วนเอกสารก็ไม่ได้มีอะไรมากเพราะส่วนใหญ่เขาจะให้กรอกในแบบฟอร์มออนไลน์ของเขาอยู่แล้วค่ะก็ คิดว่าน่าจะมีตัว ซี วี ที่เพิ่มเข้ามาน่าจะต้องอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด
อืมมีซีวีด้วย เอ๊ะอันอันอันนี้คำถามที่เพิ่งนึกได้ให้มันร่วมสมัยว่า ทั้งณัฐทั้งพายทั้งต้าเนี่ยแนะนำ มาพอเราเขียนขึ้นมามีไอเดียมี concept มีโครงร่างแล้วเราใส่ให้ ChatGPT ใส่ให้ Copilot ช่วยนี่แนะนำไหม <laughs> ควรทำไหม
อืม ไม่ควรไม่ควรอย่างยิ่งครับ ไม่ควรเลยเพราะว่าก็ก็ ก็ทางสถานทูต คือเดี๋ยวเดี๋ยวน้องๆอาจจะต้องได้ไปประถมนิเทศที่สถานทูตเออเอ่อคือพี่ได้คุยกับพี่ที่สถานทูตคือเขาบอกว่าใบสมัครเนี่ยไม่ใช่ได้ไม่ได้ใช้คนอ่าน ลองคิดดูใบสมัครมันเยอะมากนะครับ
อืมอืมใช่ใช่
เขาใช้เอ ไออ่าน
อืมใช่
ผ่านกันมาเนี่ย
ใช่
เอ ไอ ใช้ เอ ไอ ทั้งนั้นอะแล้วถ้าเราไปเอา ChatGPT หรือไป ตรวจมันก็รู้อะครับ ก็ตกรอบตั้งแต่แรกแล้วถ้าถ้าเขาตรวจเจอครับเขาซีเรียสมากนะครับนิวซีแลนด์เรื่องเนี้ยครับ
เขาใช่เขาเขาระวังซึ่งสิ่งที่นัทพูดเนี่ย confirm เพราะว่าปีหน้าที่เขาเลื่อนการสมัครจากเดือนกุมภาไปเป็นเดือนมีนาเนี่ยเพราะเขาต้องการจะทดสอบระบบ ตัว เอ ไอ ในการเช็คใบสมัครเนี่ยให้เยอะขึ้นค่ะเขาเลยเลื่อนไปอีกเดือนหนึ่งในการสมัครนะมันเป็นระบบใหม่ที่พี่คิดว่ามันเท่าทันกับ ChatGPT จี พี ที เท่าทันกับตัวเอ่อ เอ ไอ ทุกตัวที่ใช้กันอยู่ในตอนนี้นะเพราะฉะนั้นก็ ถ้าจะใช้พี่ว่าต้องใช้อย่างระมัดระวังที่สุดแล้วใช้น้อย คือ concept ต้องเป็นของเราค่ะพี่คิดว่าการใช้น่าจะใช้ได้อยู่ part เดียวคือช่วยเช็ค grammar ช่วยอะไรอย่างเงี้ยให้มันดู เขียนได้แหลมคมขึ้นอะไรขึ้นแต่ concept ต่างๆเนี่ยต้องเป็นของเรานะคะแล้วเขาใช้ เอ ไอ อ่านเขาต้องรู้อยู่แล้วค่ะว่าเราไปให้ เอ ไอ เขียนมาไหมนะคะแต่ concept นี่ยังไงอ่ะมันมันมันรู้ว่าเป็นของเราหรือเป็นของคนอื่นนะคะ เนาะเออพายกับต้าเห็นด้วยไหมเรื่อง เอ ไอ
เห็นด้วย
ด้วยค่ะถ้าใช้เช็ค grammar เหมือนกันค่ะ แต่ว่าคำตอบก็มาจากตัวเราเอง
อืม ใช่
ใช่ค่ะคือแกนหลักอะค่ะต้องต้องมาจากเราอะค่ะแล้วก็ เพราะว่ามันมันพอมาจากเรามันจะไม่ซ้ำใครเนาะ <laughs> ก็
ใช่แล้วพอถึงที่สุดพอรอบสัมภาษณ์นะถ้าเราไม่ได้ทำเองแต่ต้นนะรอบสัมภาษณ์มันจะออกนะเพราะว่าเราจะตะกุกตะกักละเพราะว่ามันไม่ได้มาจากเราอันเนี้ยสำคัญเลยอืมมันต้องติดอยู่รอบใดรอบหนึ่งแน่ๆนะคะถ้าทุกอย่างมัน originally มาจากเราเนี่ยมันก็จะร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ตอนสมัคร
ตอนของมิตรเตรียมอะไรบ้าง
ตอนสมัครทุน มันนานมากมินอาจจะจำได้ไม่เป๊ะนะคะแต่ว่าเขาเหมือนจะมีให้ทำเอ่อ eligible test ค่ะว่าเราเป็นไทย citizen จริงๆเราอยู่ไทยมาสองปีก็คือเหมือนยืนยันว่าเราเอ่อ eligible ที่จะสมัครทุนนี้จริงๆนะคะแล้วก็อาจจะมี transcript หรือเปล่าไม่มั่นใจนะคะ แต่ว่าไอ้พวก English Proficiency Test อะค่ะที่เป็นแบบคะแนนภาษาหรือว่า เอ่อตัวทันสคริปต์จริงๆมันจะไปใช้ตอนช่วงที่สมัครกับทางมหาวิทยาลัยค่ะตอนสมัครทุนก็คือมีแค่เขียนตอบ essay แล้วก็ทำ eligible test เลย
อืม